ไม้ เป็นหนังสือนิทานที่ภาพยาวต่อเนื่องค่ะ เป็นหนังสือแนวตั้ง เป็นเรื่องราวของเจ้าหนูที่ปีนต้นไม้เพื่อจะไปเก็บลูกโป่ง เขาจะเอาลูกโป่งไปทำอะไรนะ เขาก็มีความคิดอยู่ มันทั้งๆที่ผู้ใหญ่ก็บอกอย่าขึ้นไปเลย มันอันตราย มันหวาดเสียว มันน่ากลัว แต่เขาก็ไม่ละความพยายามค่ะ ด้วยความมุ่งมั่นจะไปเก็บลูกโป่ง เป็นกระดาษยาวต่อเนื่อง ยาวมาก มีเหตุการณ์และอุปสรรคต่างๆ ที่เจ้าหนูต้องไปเจอ อ่ะ พอจบแล้ว หันกลับมาอีกด้านหนึ่ง ก็อ่านได้ทั้งสองด้านนะคะ เป็นหนังสือแนวตั้ง อีกนิดนึง จะถึงแล้ว ยอดไม้แล้วค่ะ จะเจอลูกโป่งแล้ว แต่เมื่อมาถึงยอดไม้ลูกโป่งก็ เรื่องนี้คุณหมอประเสริฐให้คำนิยมไว้นะคะ